สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่าน พบกับผมแอมมี่ Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาแจ้งข่าวอัปเดตสัปดาห์นี้แล้วกัน ซึ่งทางช่อง IDOLA ก็ไม่มีประกาศนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราจะมาพูดถึงสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในเกมตอนนี้แล้วกัน จริงๆผมจะประกาศวันพรุ่งนี้ก็ได้นะฮะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ตู้มันจะมาเพิ่มในวันพรุ่งนี้นะฮะ ก็เป็นตู้ อ่า จะเรียกว่าฉลองก็ไม่เชิงเนาะ เป็นตู้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่หกนะฮะ ก็จะมีตัวละคร Star Face ตัว limit ที่ออกมาในตอนนั้นนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่ามีตัวละครโหดโหดเก่งๆเยอะมากนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยผมว่าเรามาพูดถึงตู้กาชาก่อน ตู้กาชาที่เพิ่มเข้ามาตอนเนี้ยมันก็มีสองตู้นะฮะ ก็คือตู้ Symbol นะครับ ก็จะมีไอ้ตู้ Symbol นะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตู้ Symbol ก่อน ก็จะมีตู้ Symbol ปี สองพันสิบแปด ซึ่งผมได้ดูรายละเอียดข้างในแล้วล่ะว่ามันเป็นยังไง มันจะมีโอกาสได้ Symbol เท่านั้นนะฮะ ห้าดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหกดาวนะ ซึ่งเป็นก็อย่างว่าแหละคือช่วงเริ่มต้นเกมอ่ะมันเป็นปี สองพันสิบแปด ในเดือน สิบเอ็ด ใช่ไหม ในตอนนั้นเนี่ยตัวเกมยังไม่มี Symbol ระดับ หก ดาวแม้แต่น้อยนะฮะ ก็จะมีแค่ Symbol ห้า ดาวหรูๆ เช่น อ่า แจสป้าในชุดซันต้านะฮะ แล้วก็จะมี อ่า คุณแม่อนามารีที่เป็นราชินีน้ำแข็ง สี่ ดาวนะครับ ซึ่งผมมีคุณแม่อนามารีไปแล้วนะฮะ แต่ว่าถามว่าผมอยากได้แจสป้าไหม ไม่ค่อยอยากนะฮะ เพราะจริงๆอ่ะผมรอช่วงอีเวนต์คริสต์มาส rerun ก็ได้ แล้วไปกดตู้ Symbol ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเขามีตู้ Symbol ให้นะ อันนี้เหมือนในความรู้สึกของผมมันคือตู้ดักนะฮะ ถึงแม้ว่าจะกด ห้าร้อย ได้ครั้งเดียวนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรยืนยันว่าเราจะได้ Symbol ห้า ดาวถูกต้องไหม Symbol ห้า ดาวในที่นี้มันมีแค่สองใบ ก็คือใบอ่าลูกพี่ในชุดซันต้าสีดำก็คือแจสป้านะฮะ แล้วก็จะมีอีกใบหนึ่งก็น่าจะเป็นใบเมลิซ่าที่อยู่ตรงกลางนะฮะ แต่เอาจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวผมกดให้ดูก็ได้ ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้อะไรนะฮะ แค่ห้าร้อย เรามาดูกันนะ มันยังไงมันก็การันตีให้อยู่แล้วมั้ง การันตีหนึ่งใบปะ อ่ะ เห็นไหม เพราะว่าอันนี้ไม่มีตัวละครก็เลยจะไม่มีสเตล่า เรามาดูกันว่าผมจะได้อะไรบ้าง อาวุธนะฮะ อาวุธอีกแล้วนะฮะ อาวุธอีกแล้ว อันนี้ไม่ค่อยโอเคนะ อาวุธ โอ้ อันเนี้ยผมไม่มีนะ ก็ถือว่าโอเค ผมไม่มี ผมพอรับได้ เพราะว่าใบเมลิซ่าอันเนี้ย มันเป็นใบอีเวนต์เมลิซ่ามั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด คือมันไม่อยู่ในตู้ปกตินะ ใบเนี้ย หรือว่าผมสุ่มไม่ได้เองก็ไม่รู้ แต่จำได้ว่าใบเนี้ย มันเป็นใบอีเวนต์ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในตู้ปกติเลยไม่มีนะฮะ ผมก็เลยได้มาแล้ว โอเค ถือว่า success อยู่ ถ้าได้ ถ้าห้าร้อยผมได้ใบที่ผมไม่เคยได้ ถือว่าโอเคนะ ทีนี้เรามาดูว่าตู้ ยังมีให้กดอีกเหรอ อ่า นี่จะกดให้กี่ครั้งเนี่ย ไหนดูสิ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดนิดนึงนะ อ่า ถ้าผมกดไปเรื่อยๆเนี่ย มัน เราก็ไม่มีลุ้นว่าเราจะได้ไอ้นี่ป่ะ ซีโบห้าดาว มันได้แต่อาวุธอะ เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้ อันนี้มันตู้สำหรับ อ่า ต้องดูตู้ สองพันสิบแปด ขออภัย โอเค ตู้สอง อันนี้ อันนี้มันดูลิงก์ แบ็ค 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 พี่ เออ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก อ่า อันนี้จะเป็นตู้ สองพันสิบแปด กด ห้าร้อย อ๋อ มันกดได้เรื่อยๆใช่ไหม เป็นตู้ที่กดได้เรื่อยๆ อืม ผมพอเข้าใจนะว่าทำไมเขาคิดแค่ห้าร้อย คือถ้าสมมุติว่า ห้าร้อย เราได้ซิโบที่ไม่เคยได้เนี่ย ผมถือว่าโอเคนะ ตอนนี้ผมได้เมลิซ่าไปแล้ว ก็ถือว่าโอเค แต่ผม จะหาแจสป้าเพิ่มดีไหม อันเนี้ยจะหาแจสป้าเพิ่มไหม แจสป้าก็เป็นใบกิจกรรม อ่ะ เราก็มาล่าต่อแล้วกัน เพชรผมเหลือเฟือ <laughs> นี่เราจะมาเสียเรื่องแค่นี้ไม่ได้นะเว้ย มา โอ้ ห้าดาวนะฮะ เอ๊ะ แต่มันไม่มีตัวละครนี่ แต่ว่าไอ้วงลุงเนี่ย มันคือการการันตีได้ห้าดาว ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือ Symbol นะฮะ ขอแค่ลูกพี่มา ผมพอใจแล้ว ไม่ใช่ใบนี้สิ โอเมลิซ่าซ้ำ โอเค อ่า โซล่าห้าดาว อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะฮะ อีกครั้งหนึ่งพอนะ ถ้าผมไม่ได้พอแล้ว เราจะมาเสียแค่พันห้าไม่ได้นะเว้ย โอ้ยได้น้อย สี่ สามอันเองอ่ะ อันนี้ได้น้อย ถือว่า น่าจะพอแล้ว โอ้ยเกลือเลย สีดาว สีดาวอีกแล้ว โอ้คุณแม่นะ อันนี้เราได้มาแล้ว ลูกพี่กูลา ใบลูกพี่กูละเฮ้ย อ่ะ อีกสักครั้งหนึ่ง เอ้ย ผมเห็นว่ามันได้เศษเกลือสามสิบนะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ กดห้าร้อยได้เศษเกลือสามสิบ มา กี่อันวะ สี่เองเหรอ อันนี้นึกถึงตอนสมัยก่อนที่ต้องมาลุ้นสีทองกี่อันนะ ไหนดูดิ ลูกพี่มายัง ไม่ใช่ลูกพี่ ไม่ใช่ โอ้ยนี่โซซาริตอนเด็ก ลาน่า โอ้โห ป้อมปราการ ขาวโซซึมะ เมลิซ่าอีกแล้ว เอ้ย ผมควรหยุดไหมเนี่ย มันจะหมดแล้วนะ ได้ใส่เกลือมาอีกสามสิบ อ่ะ อันนี้เรากดมาเท่าไหร่แล้วนะ สองพันป่ะ สองพันเพชร สองพันห้าแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสามพันมา ครั้งสุดท้ายแล้ว ลูกพี่ออกมาจบแล้ว พอเฮ้อะ พอได้แล้ว อันนี้เยอะหน่อย พอมีลุ้น ลูกพี่มาแค่ใบเดียวพอ เอาจริงๆมันไม่ได้เก่งหรอก แต่ว่าผมอยากได้มาสะสมเฉยๆ โอ้สมุด <laughs> จบแล้ว <laughs> จบแล้ว เออ นั่นแหละ จบ จบ สามพันเพชร คุ้มไหมเนี่ย <laughs> คือใบมันไม่ได้ดีหรอก เพราะว่ามันเป็นใบเจนเก่า เดี๋ยวผมขอดูความสามารถก่อน เพราะว่าไม่เคยอ่านเลย แต่ผมจะสะสมเฉยๆไง ไหนดูดิ อ่า ถ้าสลับทีมแล้วเนี่ย พลังโจมตีของผู้สวมใส่จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเลเวลห้านะ ถ้าอัพเต็มก็ เอาจริงๆใบที่สลับทีมแล้วโจมตีแรงขึ้นเนี่ย ผมว่ามันมีหลายใบที่ดีกว่านี้นะ แต่ว่าไม่เป็นไร ผมถือว่าเอามาได้เศษเกลือมาใช้ แล้วก็สะสมใบแค่นั้นพอนะฮะ แต่ทางที่ดีอย่าไปกดเลยนะฮะ ถ้าเกิดใครที่เล่นมานานแล้วอะไม่ต้องปรากฏอย่างผมนะ ผมแค่อยากได้เฉยๆ ตู้เนี้ยน่ากด เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปอะ ไอ้ตู้เนี้ยมันต้องใช้เพชรเติมเงินเท่านั้นนะฮะ ซึ่งมี Symbol หลายใบที่ผมอยากได้เลย ก็จะมี อ่า ลูกพี่ในชุดว่ายน้ำก็คือแจสปาเห็นไหม ใบเนี้ยจะดีที่สุดเท่าที่ผมเคยมีนะ ก็คือเคยเห็น เป็นใบที่ว่าเพิ่มเกรดสลับทีมให้ตั้งแต่เริ่มต้น หนึ่ง จุด และทำงาน สอง ครั้ง พูดง่ายๆคือถ้าคุณผ่านไป สอง turn น่ะ คุณจะได้ สอง จุดเลยนะครับ ก็เรามาดูกันว่า Symbol ห้า ดาวมีคุณอนามารีในชุดว่ายน้ำไหม อ่า อันนี้อาวุธ อันนี้ชื่ออาวุธ โอเค เรามาดู Symbol ห้า ดาว มี มี มีโอกาสได้ ศูนย์จุดศูนย์หกสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง โอ้โห เสียดายอ่ะ มันต้องเป็นเพชรเติมเงิน มันต้องเป็นเพชรเติมเงินเท่านั้นไง ใบเนี้ย ใบเนี้ยคือผมว่าดีที่สุดแล้ว อ๋อ นี่ทำงานต่อ Final Battle เหรอ ก็แสดงว่ามันต้อง Final Battle ด้วยใช่ไหม โอเค ต้อง Final Battle นะ ส่วนใบเนี้ยผมว่าเหมาะกับเอลวิงมาก เพราะว่าใบเนี้ยมันจะ Final Battle เริ่มต้นมาเนี่ย มันจะแจก buff การเอ่อแจก buff ล้าง buff เสริมให้กับการโจมตีธรรมดาได้ ซึ่งถ้าใส่ให้กับคนที่โจมตีธรรมดาทุกตัวอย่างเอลวิงอ่ะ มัน โอ พี มากๆเลยนะ หรือบาดตัวอะไรก็ได้ที่โจมตีทุกตัวนะฮะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของข่าวแหละ ว่า เออ มีอะไรบ้างนะฮะ ก็คือมีตู้ Symbol สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า แล้ววันพรุ่งนี้มันจะมีตู้ สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะมีเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่หก แล้วก็คงจะมีอีเวนต์ครึ่งหลังนะฮะ ไออีเวนต์หน้าร้อนครึ่งหลัง เพราะตอนเนี้ยมันเอาอีเวนต์หน้าร้อนครึ่งแรกมานะครับ มันจะมีอีเวนต์ครึ่งหลังอีกนะ ก็อีเวนต์ครึ่งหลังคงจะมี Symbol มาเพิ่มมั้ง เดาเอานะ แล้วก็จะมี อ๋อ มันมีอีเวนต์ อีเวนต์ครึ่งหลังมันมีอาวุธไอ้นี่ ไอ มันมีอาวุธที่เป็น ไอ้ที่เหมือนต้นมะพร้าวอ่ะ เออ ที่มีอีเวนต์ต้นมะพร้าวอ่ะ ผมจำได้แล้ว มัน
みんなで強くなろうね。
มันจะเป็น Symbol ที่ผมใช้อยู่อ่ะ
管理ならお任せください。
ซึ่งอีเวนต์ครึ่งหลังเนี่ย ผมแนะนำว่าให้คุณฟาร์มอาวุธ Unique Weapon ไว้นะฮะ ก็จะเป็นไออาวุธ เดี๋ยวดูก่อนต้นมะพร้าวอยู่ไหนวะ <laughs> ต้นมะพร้าวอยู่ไหน น่าจะอัพเต็มไปแล้วมั้ง นี่นี่นี่ นี่ ไอต้นมะพร้าวเป็นอาวุธของสเตล่านะฮะ อาวุธให้กับพาลาดินถือได้นะฮะ ก็พาลาดินที่ว่าก็มีแต่สเตล่าคนเดียว อาวุธชิ้นนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือ มันจะลดแต้มธาตุของ skill ของผู้ถือได้ ก็คือจะต้องการแค่สามแต้มเงี้ย ก็อาจจะใช้แค่สองนะฮะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะ ทำให้การเล่นสเตล่าในช่วงหลังง่ายขึ้น สมมุติว่าบางตัวกินสี่แต้มเลยอย่างเงี้ย ก็จะลดแต้มให้เหลือแค่สาม เออ อะไรประมาณเนี้ย แต่คุณต้องอัพเต็มสิบนะ เป็น unique weapon ของฟรีที่ฟาร์มได้ ก็คือคุณต้องฟาร์มของอีเวนต์มาแลกอีกทีอ่ะ มาแลกเสก มาแลก มาแลกอาวุธอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำไม่ทำนะ ถ้าใครที่เน้นสเตล่า ส่วนใหญ่มันก็เน้นสเตล่าอยู่แล้วนะฮะ
みんな
ก็จะประมาณนี้
ください。
ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง พรุ่งนี้เดี๋ยวผมค่อยมาดูอีกทีว่ามีอะไรบ้าง โอ้ เออ ผมลืมพูดเรื่องอีกอันหนึ่งนะฮะ ขออภัย เพิ่งนึกออก พอดีมัวแต่ยุ่งกับ <laughs> ไอ้ลูกพี่ซันต้านะฮะ มันจะมีตู้ arena อันใหม่ มันจะเป็นตู้นี้นะฮะ เป็นตู้ arena กาชา กาชา ticket เอส พี นะ ซึ่งจะมีตู้ทั้งหมด เจ็ด step นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายว่า step แรกมีอะไรบ้าง step แรกมี อ่า เหรียญนะครับ แล้วก็มี อาหารสัตว์เลี้ยง มีสมุดสีรุ้ง แล้วก็เงินนะครับ เราจะมีแค่นั้น step ที่สองเนี่ย ก็จะมีตั๋วสุ่ม ห้าดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ธาตุดินนะ แล้วก็จะมี lucky chance แล้วก็จะมีตั๋ว symbol มาให้ แล้วก็มีเศษอัพ weapon กับ soul แล้วก็จะมี item ต่างๆนะฮะ item เอ่อ item ต่างๆ แล้วก็มีเงินให้ด้วยนะ ส่วน step ที่สามเนี่ย ก็จะมีตั๋วการันตี ห้าดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ธาตุลมนะฮะ แล้วก็จะมีเหรียญ arena เหรียญศึกกลุ่ม arena ที่ว่าเอามาแลกตัวละครแลกของอ่ะ เออ แล้วก็จะมีกาชา ticket แล้วก็มี lucky chance เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็มีตั๋ว symbol ให้ มี คราวนี้มีแผนที่วัตถุดิบ แล้วก็แผนที่ IDOLA นะฮะ แล้วก็จะมี item stamina ให้ด้วยนะฮะ ซึ่งเราต้องใช้เหรียญ arena ใน season ใหม่เท่านั้นในการสุ่มนะ ซึ่งตอนนี้มันเป็น season ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็จะมี step ที่สาม step ที่สี่อ่ะ step ที่สี่ก็จะเป็นธาตุน้ำนะฮะ คราวนี้มีธาตุน้ำมาให้ด้วย แล้วก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีกาชา ticket แล้วก็มีตั๋ว symbol แล้วก็ของแจกมากกว่าเดิม ก็คือของเดิมเหมือน step ที่แล้ว แต่ให้มากกว่าเดิมนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น step ที่ห้า ก็จะเป็นธาตุไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าดาวนะฮะ แล้วก็จะมี lucky chance มีตั๋ว มี item เหมือนกับรอบตะกี้ แต่เพิ่มเยอะกว่าเดิมนะฮะ ประมาณนั้น แล้วก็มาถึง step ที่หก step ที่หกเนี่ย มีตั๋วการันตี ห้าดาว ตั๋วการันตี ห้าดาวเลยนะ หนึ่งใบนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญกลุ่ม arena แล้วก็จะมีกาชา ticket ตั๋ว symbol อ่า เศษอาวุธ นู่นนี่นั่น stamina เต็มไปหมด โอเค มีประมาณนี้ เรามาดู step สุดท้ายนะฮะ step สุดท้ายก็น่าจะมีแค่ เหรียญ เจ็ด เหรียญเลย แล้วก็จะมี Lucky Chance ด้วย สอง อัน อันนี้ปกติอยู่แล้ว แล้วก็จะมีสมุดธาตุแต่ละธาตุนะ ก็คือสมุด อี เอ็กซ์ พี นั่นแหละ มีธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุดิน ยี่สิบ เล่มเลยเหรอ ก็โอเคนะ ถ้าใครที่เน้น arena บ่อยๆเนี่ย ผมว่าเอามาฟาร์มสนุกเลยแหละ step ที่เจ็ดเนี่ย เพราะ step ที่เจ็ดมันจะวนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ก็ให้ทุกคนเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ลง arena ทุกวันเพื่อสุ่มตู้นี้ให้ครบนะครับ เพื่อเอาของไอเทมฟรีๆ เอาไปใช้นะฮะ ซึ่งตั๋วการันตี ห้า ดาวเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งกดตอนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็น rate ของอามาเนะ รอ rate ตัวละครที่เราต้องการ แล้วค่อยกดดีกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้ ต่อมาเนี่ย เราจะมาพูดถึงอะไรอีกไหม นึกก่อนนะ อ่ะ ไม่มีแล้วก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะ ก็เอาไว้วันพรุ่งนี้มีอะไรเพิ่มผมก็จะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ